ผ่านจุดกมสี่สิบครับ เค เอ็ม สี่สิบ สองกิโลเมตรสุดท้าย เป็นอะไรที่แบบ เออมันก็ ล้านะ แต่ว่ามันก็ไปได้ คือ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าแบบเหมือนกองเชียร์ทำให้เรา รู้สึกแบบ รู้สึกดีมาก แล้วก็ อีกอย่างก็คือ เราไม่ได้วิ่งเร็ว เราไปเรื่อยๆ แล้วก็บริหารจัดการ pace บริหารจัดการเรื่อง แคล โซเดียม น้ำให้ดีๆ ก็พอพอที่จะถูๆไถๆไปได้ แต่ว่าถามว่า เวลามันดีไหมมันก็ไม่ครับ แต่ว่าเรารู้สึกเรา happy กับการที่เราได้มาวิ่ง berlinmarathon ในวันนี้นะครับ แล้วก็ ด้านข้างผมนี้นะฮะ ก็เป็นพี่ๆ volunteer ที่มา ให้น้ำนักกีฬานะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณครับ Wasser Danke โอเคครับ สองกิโลเมตรสุดท้าย เดี๋ยวผมคิดว่าเดินประมาณ ห้าร้อย เมตร ไม่ถึงฮะ สองสามร้อย เมตรก็พอ แล้วก็จะวิ่ง แล้วก็เข้าเส้นแล้วครับ เจอกันครับ